วันนี้ผมก็มา อัปเดตความคืบหน้านะครับผมการปลดล็อกนกกรงหัวจุกที่เขาได้แถลงการไปล่าสุดนะที่ได้ออกทีวีนะครับผมว่ามีความคืบหน้านะครับผมและเขาได้อภิปรายอะไรไปบ้างแล้วนะครับผมก็มาฟังใน คลิปนี้นะครับผม การแถลงการนี้นะครับผมก็ เขาได้แถลงการไปแล้วเมื่อวันที่ 21 22 ที่สภานะครับผมที่เพื่อนๆได้ รับข่าวกันออกทีวีนะครับผมจะมาสรุปให้ฟังนะเกี่ยวกับการปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้นะครับผมมาฟังนะ การถอดนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผมต้องผ่านคณะกรรมการสัตว์ป่าและสัตว์ป่าสงวนแห่งชาติ ตอนนี้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิยังไม่ได้แต่งตั้งคาดว่าน่าจะแต่งตั้ง อีก2 เดือนหลังจาก การแต่งตั้ง เสร็จกรมอุทยานแห่งชาตินะครับผมสัตว์ป่าต้องยื่นเรื่อง เข้าคณะกรรมการเพื่อถอดออกจากบัญชี โดยปกติจะใช้อย่างน้อยเวลานะครับผม2-3 วาระ ปี 2567 มีการประชุม2 วาระ คือเดือนพฤศจิ กับเดือนพฤศจิกายนนะเมื่อคณะกรรมการ รับเรื่องนะครับผม ถ้าเห็นว่าสมควรก็ จะโหวตผ่าน แต่ถ้ายังสงสัยอาจจะตั้งคณะกรรมการศึกษาแล้วค่อย แจ้งยังวาระต่อไปนะครับผม ถ้าโหวตผ่านนะครับผมรมต.กระทรวงทรัพย์ จะรับเรื่องเข้าคณะรมต.เห็นชอบแล้วจึงส่งไปให้ ฎีกานะครับผมตรวจสอบก่อนจะประกาศ กฎกระทรวงคำถามคือนะครับผมถ้ากรมไม่ส่งเรื่องข้อมูล ไม่พออย่าคิดเอาแต่ด้านเราด้านเดียวนะครับผมกรรม พูดง่ายๆนะครับผมกระบวนการเหล่านี้นะครับผมจะเป็น กระบวนการที่พิสูจน์นะครับผมว่า นกกรงหัวจุกที่เอามาเลี้ยงนะครับผมไม่ใช่จับมาจากป่านะครับผมเขาจึงจะสามารถปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจาก บัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองได้นะแต่ว่าถ้าเขายังสืบ แล้วก็รู้ที่มานะครับผมว่านกกรงหัวจุก มาจากการเพาะเลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงเองเป็นลูกต่อลูกของ นกกรงที่เขาเลี้ยงกันนะครับผมก็จะสามารถทำให้การปลดล็อกได้แต่ถ้า กรมอนุรักษ์ก็สืบได้นะครับผมว่า เป็นการจับ จากนกป่าเอามาเลี้ยงนะครับผมก็จะทำให้การ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้ยุ่งยากขึ้นไปอีกนะครับผม เรื่องราวมันก็ประมาณนี้นะการปลดล็อกไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพื่อนๆลองดูมันจะต้องผ่าน อีกสักกี่อย่าง มันผ่านหลายอย่างนะแต่ทุกคนก็ต่อสู้มาจนถึงโค้งสุดท้ายนะครับผมเมษานี้ให้เพื่อนๆไปลุ้นกันได้นะครับผมที่จังหวัด สงขลาอำเภอหาดใหญ่ของ ภาคใต้บ้านเรานะประเทศไทยบ้านเรานี่เองนะครับผม จะได้รู้กันวันนั้นนะครับผมพูดง่ายๆนะที่หลายคนถามว่าปลดหรือยังปลดหรือยังที่เร่งกันนะครับผมมันไม่สามารถเร่งได้นะเพราะว่า ทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการนะครับผม1 2 3เราต้องรอทุกอย่างเราไม่สามารถข้ามจาก1ไป3ได้นะเพราะว่ากระบวนการต่างๆนี้เขาวางระบบมาแล้วนะครับเพื่อนๆการปลดล็อกนะครับผมมันต้อง พูดง่ายๆนะมันต้อง พึ่งหลายฝ่ายนะครับผมไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายเดียวที่จะสามารถทำให้เรื่องนี้ผ่านไปได้นะแต่ก็ขอขอบคุณนะครับผมบุคคลที่ต่อสู้มาอย่างยาวนานพูดง่ายๆนะ เรื่องที่ว่าจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกเพื่อนๆไม่สามารถทำปีเดียวแล้วก็สำเร็จได้นะครับผมแต่นี่กำลังจะสำเร็จเพราะว่าเขาทำกันมาหลายปีนะครับผมเขาต่อสู้มาจน พูดง่ายๆนะเขาต่อสู้กันตามหลักฐานนะครับผมว่ามีชาวบ้านที่ สามารถผสมนกชนิดนี้ได้ผสมนะครับผม ขนาดมี FC ท่านหนึ่งยังถามผมเลยพี่มันผสมได้จริงเหรอ เขาก็เลี้ยงนกกรงไป10 ปีเขาบอกว่าเขาไม่เคยผสมได้เลยแต่ผมบอกว่าอย่าดูถูกนะครับผมฝีมือคนไทยมีคนที่ ผสมนกกรงหัวจุกออกมาได้เยอะแยะนะครับผม ผมเห็นตามบ้านๆนะครับผมมี ลูกเราของตัวเองกันเยอะนะครับผม คนที่ว่าผสมไม่ได้นะส่วนใหญ่นะครับผมไม่มีเวลา ไม่เข้าใจความสมบูรณ์ของนกอัดอาหาร กรงแหล่งที่อยู่หลายๆอย่างนะและที่สำคัญนะครับผม มีคนท่านหนึ่งที่เขาเพาะนกนะเขาบอกผมมาคนที่ผสมไม่ค่อยสำเร็จนะครับผม เพราะว่าเขามีตัวเมีย ตัวเมียไม่นิ่งตัวเมียไม่ พูดง่ายๆ ไม่เก่งนั่นเองนะครับผมนกถ้าว่ามันนิ่งสักนิดนะ ในการผสมพันธุ์นะมันจะไม่บินจนกลัวคนนะจะได้มันจะไม่ทำไข่แตกนู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง แล้วก็ชาวบ้านถ้าเพาะกันเองถ้าคนไม่มีความรู้นะ ลูกนกตกมาตายก็จบนะครับผมโดนมดคันโดนกัดก็ตายนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะทำเพื่อนๆจะต้องศึกษาระบบน้ำให้หมดนะเห็นไหม ที่ฟาร์มเขาทำนะเป็นระบบน้ำมดไม่สามารถเดินขึ้นไปกิน เดินขึ้นไปกัดตัวนกได้เลยนะเพราะเขาเดิน ระบบน้ำไว้เก่งมากเป็นระบบน้ำบ้างเป็นระบบที่ว่า ขจัดหลายๆอย่างที่ไม่มีสัตว์สามารถขึ้นไปรบกวนได้นะอันนี้ก็ เอามาฝากนะครับผมแต่คนไทยเก่งนะสามารถเพาะพันธุ์ได้เยอะนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆสามารถไปดูกันได้เลยนะแต่ละฟาร์มเขาเพาะพันธุ์ได้ปีหนึ่งเป็น 20-30 ตัวนะครับผมฟาร์มใหญ่ๆก็เยอะนะ อันนี้ก็ขอชื่นชมคนไทยนะครับผมที่มีความสามารถณจุดนี้ แต่ที่จุดหนึ่งนะครับผมที่สามารถจับปลดล็อกเพราะว่า อันนั้นแหละบอกไปแล้วนะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับผมเป็นสัตว์ที่สามารถ สร้างรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้นะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับผมการปลดล็อกมันก็มีลุ้น แต่เพื่อนๆก็อย่าชะล่าใจนะการที่เขาจะทำมาปลดล็อกนี่มันไม่ได้ง่ายนะ ต่อสู้มาเป็น 10-20 ปีนะครับผม เพื่อนๆจะต้อง ขอบคุณและก็สนับสนุนพวกคนเหล่านี้ที่ต่อสู้กันมานะครับผม ยังไงนกกรงหัวจุกก็จะไม่สูญพันธุ์ไปจากประเทศของเรานะครับผมเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่ม FC ของเรานะครับผมมีคนเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นกกรงหัวจุกไว้ผสมหลากหลายคนนะ ก็ขอบคุณที่ส่งรูปส่ง การปล่อยนกส่ง นกร้องดีๆร้องสวยๆสูตรเต่งอะไรทุกๆอย่างที่ส่งมาให้ทางไลน์ทางแชทก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ ทำให้ผมได้มีคลิปทำให้ผมได้มีข้อมูลก็ขอบคุณพวกคนเหล่านี้ด้วยนะท่านคือ บุคคลสนับสนุนก็ขอบคุณ เป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็ในการปลดล็อกนกกรงหัวจุก เพื่อนๆก็ต้องติดตามข่าวกันให้ดีนะครับผม แต่ว่ามันแน่ชัดเลยแหละครับผมว่าจะปลดล็อกนะ เมษาลุ้นกันนะครับผม และถ้า นกกรงหัวจุกปลดล็อกนะยังมีอีกหลายๆคนนะครับผมจะออกมา ปล่อยนก อันนี้ก็มีนกเพิ่มในธรรมชาติไม่รู้ ยังไงแหละแต่ว่านกในธรรมชาติเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับผม เป็นอันดีนะเป็นสิ่งที่ดี และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามเพื่อรับชมคลิปเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ